มาดูข้อต่อไปกันครับ ข้อนี้โจทย์บอกว่า คานสม่ำเสมอหนัก 100 นิวตัน ยาว 4 เมตร วางอยู่บนเสา AB ดังรูป อยากทราบว่าจะต้องวางมวล 20 กิโลกรัม ห่างจากปลายคานด้านใดด้านหนึ่งเป็นระยะทางเท่าไหร่ คานจึงจะเริ่มกระดก พี่กำหนดตัวแปรก่อนครับ ปลาย C ปลาย D นี่จุด A นี่จุด B ตรงนี้เป็น 4 เมตร ตามที่โจทย์บอก ตรงนี้เป็น 1 เมตร ตรงนี้เป็น 1 เมตร ตรงนี้เป็น 100 นิวตัน โอเค ก็ขั้นแรกครับ ก็ใส่แรงเข้าไปก่อนใช่ป่ะ คือขั้นแรกเขียน free body diagram แต่เขาเขียนมาให้แล้ว เราก็ใส่แรงเข้าไปก่อน แรงคืออะไรครับ ก็คือแรงตั้งฉากตรงนี้ แรงตั้งฉากตรงนี้ NB NA และก็มีแรงน้ำหนักใช่ไหมครับ ก็วางมวล 20 กิโลกรัมใช่ไหมครับ ก็พี่ให้ห่างจากปลาย C x เมตรแล้วกัน ก็ 20 กิโลกรัมก็ 200 นิวตันใช่ป่ะครับ ห่างจากปลาย C x เมตร ดังนั้นเนี่ยมันก็คิดเหมือนข้ออื่นๆนะครับ เนื่องจากว่าคานเนี่ยเป็นไงครับ มันนิ่ง แสดงว่ามันต้องสมดุลทั้งการหมุน และก็สมดุลทั้งการเลื่อนที่ใช่ป่ะครับ การที่สมดุลต่อการหมุนเนี่ยแสดงว่าโมเมนต์ตามเท่ากับโมเมนต์ทวน และสมดุลต่อการเลื่อนที่ในข้อเนี่ยมีแต่แรงในแกน y ใช่ป่ะครับ แสดงว่าแรงขึ้นเท่ากับแรงลง เรามาดูสมดุลต่อการหมุนก่อนครับ ซิกมาโมเมนต์เท่ากับ0โมเมนต์ตามเท่ากับโมเมนต์ทวน โมเมนต์ตามคืออะไรครับ ข้อนี้ถ้าเราเอาจุด C เป็นจุดหมุน ที่พี่เอาจุด C เป็นจุดหมุน เพราะว่าพี่กำหนดระยะ x ตรงนี้แล้วไง เป็นระยะที่วัดจากปลาย C ใช่ป่ะ พี่ก็ใช้จุด C เป็นจุดหมุน จะพบว่ามีโมเมนต์ตาม 2 อันใช่ไหมครับ คือตรงนี้กับตรงนี้ ก็คือแรง 200 นิวตัน x หน่วยจากปลาย C และบวกด้วย 100 นิวตัน คูณ 2 เมตรใช่ไหมครับ เพราะว่าคานนี้เป็นคานที่สม่ำเสมอ น้ำหนักจะตกลงที่กึ่งกลางคาน เท่ากับโมเมนต์ทวน โมเมนต์ทวนคืออะไรครับ ก็คือ NA คูณ 1 บวกด้วย NB ถ้าตรงนี้เป็น 1 ตรงนี้เป็น 4 ตรงนี้เป็น 1 ตรงนี้ก็ต้องเป็น 3 ถูกครับ จากข้อนี้ครับ ก็ จะได้ว่า 200x บวกด้วย 200 นิวตันจะเท่ากับ NA คูณ 1 บวกด้วย NB คูณ 3 ใช่ปะ ดังนั้นเนี่ย จะพบว่า การที่คานเริ่มกระดกอะน้อง การที่คานเริ่มกระดกเนี่ย แสดงว่า มันจะต้องมี มันต้องเริ่มกระดกจากเสาใช่ไหมครับมันเริ่มกระดกจากเสา แสดงว่าแรง N เนี่ยต้องเป็น0ที่เสาใดเสาหนึ่งแน่นอน ใช่ป่ะครับ ซึ่งน้องลองพิจารณาดูครับว่าถ้าแขวนมวลเนี่ย ถ้าแขวนมวลเลื่อนมาเรื่อยๆเนี่ยน้อง เลื่อนมาเรื่อยๆเลื่อนมาเรื่อยๆคานเนี่ยมันจะกระดกที่ตรงไหนก่อน ก็จะพบว่า คานเนี่ยมันก็จะกระดกที่ B ใช่ป่ะครับเพราะว่าถ้าพี่เนี่ย แขวนมวลปึ๊บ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  เพิ่มระยะมาเรื่อยๆจากปลาย C เนี่ย จะพบว่า NB เนี่ย มันย่อมกระดกก่อนน้องนึกภาพออกปะ ตอนแรกใส่มวล200 200 นิวตันใส่ตรงนี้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 พอมาถึงตรงเนี้ยไอคาน NB ก็เริ่มกระดกแล้ว พอมาเริ่มกระดกเนี่ย NB ก็ต้องเป็น0ถูกป่ะครับ แสดงว่า เราจะให้ NB เป็น0ก็คือ 200x บวกด้วย200เท่ากับ NA NA ต้องเป็นเท่าไหร่เลยครับถ้า NB เริ่มกระดกเนี่ยจาก F จากแรงขึ้นเท่ากับแรงลงเนี่ยแรงขึ้นคือ NB บวกด้วย NA ใช่ป่ะ เท่ากับ300นิวตันใช่ป่ะครับ NA ก็ต้องเป็น300เลย ก็คูณ1 x จึงเป็น300ลบ200หารด้วย200ใช่ป่ะครับก็คือ100หารด้วย200ก็คือ 0.5 เมตร นั่นเอง ดังนั้นครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเราแขวนมวล 20 กิโลกรัมอ่ะห่างจากปลาย C เนี่ย 0.5 เมตรเนี่ย มัน คานก็จะเริ่มกระดกใช่ป่ะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ตอบตามนี้เลย เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เขาให้ตอบเป็นหน่วยเมตรเราก็ตอบเป็นหน่วยเมตรแล้ว ข้อนี้โดยสรุปนะครับ ก็เราก็ต้องพิจารณาก่อนว่า คานตรงเนี้ยมันนิ่งไหม ก็มันนิ่งถูกป่ะครับ มันนิ่งแสดงว่าซิกมา m เท่ากับ 0 แล้วก็ซิกมา f ก็เท่ากับ 0 ด้วยซิกมา m เท่ากับ 0 ก็แสดงว่าโมเมนต์ตามเท่ากับโมเมนต์ทวน และที่เป็น keyword อีกคำหนึ่งก็คือคานเริ่มกระดก คานเริ่มกระดกเนี่ยเราสรุปได้เลยครับว่า n ต้องเป็น 0 แน่นอน n ใด n 1ต้องเป็น 0 แน่นอน เพราะมันจะกระดก มันจะเอียงในลักษณะนี้ไงครับ ใช่ป่ะ ถ้ามันเอียงในลักษณะเนี้ยพอตอนเริ่มเอียงอ่ะ น้องจะเห็นว่าไอ้ ตรงจุดเนี้ยที่แต่เดิมมันพาดอยู่กับ ปลาย B เนี่ยครับ มันจะ เป็นไง มันจะถูกยกตัวขึ้นใช่ป่ะน้อง ใช่ป่ะ มันก็คือ n เป็น 0 นั่นเอง และถ้า NB เป็น 0 ครับ NA ก็ต้องเป็น 300 เลย ถูกไหม ก็ตั้งสมการเลย จะพบว่า NB เป็น 0 NA ก็เป็น 300 ก็คิดออกมาครับ จะได้ x เป็น 0.5 เมตร เป็นคำตอบสุดท้ายครับ